ชินแตยังครับหลังจากที่คุมอินโดนีเซียเนี่ยตกรอบในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพก็มีผลพวงนะครับทำให้แฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยรู้สึกแสดงความไม่พอใจ เริ่มจะทนไม่ไหวและไม่ทนครับพร้อมขับไล่ชินแทยังกุนซือชาวเกาหลีและสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียเองเนี่ยก็เตรียมตัวจะประเมินผลงานของชินแตยังครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับหลังจากที่ชินแตยังเนี่ยพาทีมเยาวชนนะครับรุ่น U22 มาแข่งในศึกอาเซียนคัพครั้งนี้มีเพียงแค่อัสนาวีมังกูวาลัมนะครับซึ่งเป็นฟูลแบ็กจากทีมการท่าเรือ FC คนเดียวที่มีอายุแค่ 25 ปีก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังตกรอบแรกซึ่งไม่ผ่านเข้ารอบนะครับเป็นอะไรที่น่าผิดหวังสำหรับแฟนบอลอินโดนีเซียเพราะตอนแรกเนี่ยสมาคมฟุตบอลของอินโดเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะต้องผ่านเข้ารอบอย่างน้อยนะคือรอบแรกเข้าไปจนถึงรอบรองชนะเลิศนะครับรอบ4ทีมสุดท้ายแต่พอผลงานมันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยเตรียมตัวที่จะประเมินผลงานใหม่นะครับสำหรับชินแตยัง ซึ่งแฟนบอลหลายคนเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคอมเมนต์หลายๆคนหลายๆส่วนของอินโดนีเซียบอกว่าไม่สนใจฟุตบอลรายการนี้ไปโฟกัสที่ฟุตบอลโลกมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพอผลงานมันไม่ดีนะครับมันก็กลายเป็นกลับตาลปัตรเลยพอไม่มีลูกครึ่งลูกเสี้ยว ชาวดัชเนี่ยคอยแบกเหมือนตอนที่รอบคัดบอลโลกแฟนบอลอินโดเนี่ยก็มองว่าอย่างน้อยๆก็ควรจะเข้ารอบอย่างน้อยก็ยังดีไงแต่พอไม่ผ่านเข้ารอบตกรอบแรกอะไรแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ชินแตยังเนี่ยโดนถล่มเหมือนกันครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าชินแตยังเนี่ยจะรับแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาไหวหรือเปล่า โดยที่อินโดนีเซียเนี่ยจะมีการแข่งฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 กลุ่ม C ในวันที่ 20 มีนาคมปีหน้าเลยครับซึ่งสถานการณ์ของอินโดนีเซียเนี่ยเขาแข่ง 6 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 มี 6 คะแนนก็ถือว่ายังได้ลุ้นไปรอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอยู่โดยมีเงื่อนไขคือต้องเข้าอันดับที่ 2 ของกลุ่มโดยโค้ชจัสตินเนี่ยขอให้ PSSI นะครับหรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยเปลี่ยนโค้ชชินแตยังครับหากทีมชาติอินโดนีเซียผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกปี 2026 ไปได้ คือโค้ชจัสตินนะครับแกเป็นผู้สังเกตการฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียนะครับบอกว่าขอให้เนี่ยเปลี่ยนโค้ชชินแตยังถ้าเกิดว่าผ่านเข้ารอบไปได้ข้อเสนอนี้เนี่ยแสดงออกมาเพราะว่าแกมองว่าศักยภาพของชินแตยังเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงที่จะทำให้อินโดนีเซียนั้นไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้จากคำบอกเล่าของคนที่เคยอาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์นะครับเขาเริ่มสับสนกับการตัดสินใจของโค้ชชินแตยังที่ไม่มีมาตรฐาน หรือมีสูตรสำเร็จของโค้ชของทีมชาติอินโดนีเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการหมุนเวียนผู้เล่นนะครับ เช่น ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยต้องแพ้ให้กับจีนนะครับ ด้วยสกอร์1-2 ในฟุตบอลโลกรอบที่ 3 แถมโค้ชชินแตยังเนี่ยก็ยังเปลี่ยนนักเตะผู้เล่นหลักหลายคน ก็เลยทำให้เป้าหมายในการไปฟุตบอลโลกเนี่ยมันไม่ชัดเจน โดยจัสตินเนี่ยบอกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปี 2026 และมองว่าชินแตยังเนี่ยไม่เหมาะกับทีมชาติอินโดนีเซีย ผมผิดหวังมากเมื่อทีมชาติอินโดนีเซียเล่นกับจีน ซึ่งพวกเขาไม่ได้ลงสนามกับทีมที่ดีที่สุดของพวกเขา หากเสมอกับจีนในตอนนั้นเนี่ยแต้มของอินโดนีเซียเนี่ยจะมีมากกว่านี้อย่างน้อย1แต้ม หรืออาจจะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก ผมไม่แน่ใจว่าโค้ชชินแตยังนั้นจะเป็นคนที่เหมาะสม ถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยกับการเล่นฟุตบอลโลก ระดับของเขาก็ต้องอยู่ที่นั่น แต่นี่ผมยังไม่มองเห็นว่าชินแตยังนั้นเหมาะสมอะไรเลยนะครับอ่ะนี่คือผู้สังเกตการณ์นะเขาเรียกว่าโค้ชจัสตินนะโค้ชเป็นมักจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับการเล่นของอินโดนะครับว่าชินแตยังนั้นไม่เหมาะพอกระแสมันมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหชินแตยังนี่เก้าอี้ร้อนเลยครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไป ในขณะที่แฟนบอลเวียดนามเนี่ยยังคง support นะครับสนับสนุนให้ชินแตยังนั้นอยู่กับทีมชาติอินโดนีเซียต่อไป #save ชินแตยังนั่นเองนะครับ <laughs> เวียดนามนะลงข่าว จากผลงานของชินแตยังที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับทำให้อินโดนีเซียเนี่ยต้องตกรอบ จากผลงานที่เสมอกับลาว แพ้ฟิลิปปินส์จนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาตกรอบในศึกอาเซียนคัพนะครับทำให้แฟนบอลเวียดนามเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่ายังคงสนับสนุนชินแตยังให้คุมทีมต่อไป เนื่องจากจะเป็นผลดีนะครับกับเหล่าบรรดาชาวอาเซียนเอง แต่ถึงอย่างไรเนี่ยชินแตยังก็ต้องรอคอยการถูกประเมินก่อนนะครับว่าจะสามารถคุมทีมต่อไปได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะให้โอกาสแค่จบศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ซึ่งชินแตยังเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของพวกเราเนี่ยก็คือการกลับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพนี่คือเป้าหมายอย่างน้อย แต่วันนี้เราทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องยอมรับมันและจะทำอย่างไรต่อไป ก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียแล้ว ซึ่งเจ้าตัวของชินแตยังเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรู้ชะตากรรมนะ แล้วก็ยอมรับว่าจะอยู่หรือไปก็แล้วแต่นะครับสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียเลย ก็ตามนั้นเลยครับสำหรับชินแตยังนะครับ พอนักเตะเนี่ยไม่มีคุณภาพนักเตะ ไม่สามารถเล่นตามแผนที่เขาวางไว้ได้นะครับ พอผลงานมันออกมาแย่ออกมาไม่ดีเนี่ยก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องมารอดูอนาคตของชินแตยังนะครับว่าจะเป็นยังไง แฟนบอลอินโดนีเซียเองเนี่ยก็มีการไปคอมเมนต์นะครับพูดถึงการคุมทีมของชินแตยัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน บางคนเนี่ยก็ให้โอกาส บางคนเนี่ยก็มองว่าไม่ให้โอกาสนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ปลื้มกับผลงาน ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่สนใจถ้วย AFF คัพเนี่ยนะครับหรืออาเซียนคัพเนี่ยสุดท้ายพวกเขาก็ยังคงผิดหวังอยู่ดีนะครับกับการที่ไม่ผ่านรอบแรกบางคนเนี่ยก็โทษนักเตะบางคนเนี่ยก็โทษชินแตยังนะเพราะสุดท้ายคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือโค้ชที่เป็นคนคุมทีมนั่นเองแต่บางคนก็เข้าใจชินแตยังว่าคุณภาพของนักเตะเนี่ยไปหาประสบการณ์เท่านั้นซึ่งพอไม่ผ่านรอบแรกเนี่ยสมาพันธ์ฟุตบอลของอินโดนีเซียนะครับก็อาจจะต้องประเมินผลงาน ว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ บางคนเนี่ยก็ถึงขั้นเอาสถิติของชินแตยังเนี่ยมาโพสต์ให้ดูเลยนะบอกว่า AFF ของชินผลงานของชินแตยังในอาเซียนเนี่ยมีอะไรบ้างก็ในอาเซียนจะมี ปี 2020 นะครับพาอินโดนีเซียเข้ารอบ final นัดชิงนะครับในศึกฟุตบอล AFF นะครับแล้วก็ AFF 2022 นะครับเข้าสู่รอบ semi-final และ AFF 2024 ตกรอบครับคือจะบอกว่าผลงานก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนผลงานในระดับเอเชียครับก็บอกว่าผ่านเข้ารอบชิงถ้วยเอเชียปี 2024 แล้วก็ top 16 เอเชียนคัพปี 2024 แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลเอเชีย U20 ปี 2023 ผ่านการคัดเลือกรอบคัดเลือกนะครับถ้วยเอเชีย U23 ในปี 2024 แล้วก็ชิงถ้วยเอเชีย U23 รอบชิงชนะเลิศปี 2024 การผ่านคัดเลือกสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพปี 2027 โดยอัตโนมัติ แล้วก็เป็นครั้งแรกครับ ที่เล่นในรอบ 3 ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็ใช้โควต้าลูกเสี้ยวไปนะครับก็นี่คือผลงานของชินแตยังนะบางคนก็ยังคงสนับสนุนชินแตยังต่อไปผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์ที่ใต้คลิปด้วยสวัสดีครับ